สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็มาเจอกับคุณครูตูนอีกแล้วค่ะ วันนี้วันอะไรคะเด็กๆ รู้ไหมเอ่ยวันอะไรคะ วันนี้นะคะเป็นวันแรกของสัปดาห์ค่ะ ก็คือวันจันทร์นั่นเองค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาทำการบ้านวิชา คณิตศาสตร์ค่ะเด็กๆ ชุดที่ 23 ค่ะ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยเด็กๆดูสิคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำคณิตศาสตร์เป็นเรื่องของอะไร เดี๋ยวเราไปดูคำสั่งพร้อมๆกันเลยค่ะคำสั่งนะคะเขียนว่า ให้เด็กๆบวกเลขจากภาพที่กำหนดให้ โอ้ดูสิคะมีภาพอะไรบ้างนะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆข้อที่1นะคะ วันนี้นะคะจะเป็นการบวกใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมเตรียมอะไรขึ้นมาคะ ดินสอให้พร้อมเลยนะคะ เราไปดูข้อที่1พร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ ข้อที่1นะคะเป็นรูปเจ้าปูน้อยนั่นเอง มานับช่องที่1พร้อมๆกันก่อนนะคะ1 2 3 4ช่องที่1มีกี่ตัวคะเจ้าปูน้อย4ตัวค่ะเด็กๆ เด็กๆก็เขียนเลข4ลงไปแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเรามาดูช่องที่2กันค่ะเด็กๆ ฝั่งนี้ มาดูพร้อมๆกันนะคะว่าเจ้าปูน้อยมีกี่ตัวนับพร้อมๆกันนะคะ1 2 3มีกี่ตัวคะเด็กๆ มี3ตัวใช่ไหมคะ เราก็เขียนเลข3ไว้ตรง นี้เลยค่ะเด็กๆ การบวกนะคะก็คือเอาทั้งสองช่องมารวมกัน เดี๋ยวเราจะไปนับปูทั้งหมดพร้อมๆกันนะคะ1 2 3 4 5 6 7มีทั้งหมดกี่ตัวคะเด็กๆ มีทั้งหมด7ตัวใช่ไหมคะ เราก็เติมเลข7ลงไปที่ช่อง นี้เลยค่ะ เด็กๆคะคุณครูตูนนะคะจะสอนเด็กๆ1ข้อ และเหลืออีกกี่ข้อคะ3ข้อเด็กๆอย่าลืมไปฝึกทำมานะคะ และที่สำคัญนะคะอย่าลืมเขียนชื่อบนใบงานทุกครั้งให้คุณครูด้วย และที่สำคัญที่สุดเลยเด็กๆดูสิคะครูตูนทำอะไรลงไปแล้ว ระบายสีใช่ไหมคะ เมื่อเด็กๆนะคะทำเสร็จแล้วเติมตัวเลขครบแล้วระบายสีเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปมาให้ดูด้วยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูตูนก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ